พึ่งพากันตั้งใจให้แน่วแน่มีสติสัมปชัญญะสำรวมจิตใจของตนให้ดีถึงเวลาที่เราจะมาฝึกจิตใจกันแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปมุ่งหวังไปในทางอื่น ให้มุ่งมาดูจิตดวงนี้อันเป็นความรู้สึกนึกคิดอยู่ในปัจจุบันนี้ที่ดวงนี้มันเป็นยังไงอ่ะทำไมพระศา,าสดาจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้ฝึกทั้งนี้ก็เพราะว่าทีตดวงนี้ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลสตัณหา ยังถูกกิเลสตัณหาครอบงำย่ำยีอยู่เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องฝึกฝนนั้นเองนะถ้าไม่ฝึกผลแล้วจิตนี่มันก็เศร้าหมองขุ่นมัวอยู่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อจิตเศร้าหมองขุ่นมัวแล้วก็มองไม่เห็นลุนทางออกจากทุกข์ได้ มีแต่ความสะดุ้งหวาดกลัวเป็นพื้นกลัวอะไรกลัวทุกข์กลัวตายนี่แหละที่จิตมันกลัวอยู่นี่นะกลัวทุกข์ก็ไม่ต้องการอยากให้ร่างกายนี่มันเจ็บไข้ได้ป่วยสุดโทมไปพอรู้ว่ากายร่างกายอันนี้มันสุดโทมลง วิบัติลงก็เป็นทุกข์ใจแล้วเดือร้อนแล้วกลัวกลัวตายอเออเรานี่เจ็บลงขานี่เห็นจะต้องตายเสียแล้วจะต้องตายพลัดพากจากของรักของชอบใจต่างๆเสียแล้วพอนึกได้อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เสียใจเศร้าโศกไป อย่างนี้นะอันนี้เรียกว่าจิตใจที่มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสแล้วมันจึงมีแต่ความกลัวความสะดุง้งแล้วนี่ผู้ใดละกิเลสละความยึดความถือในขันหานี่ว่าเป็นตัว,เป,ตวเป็นตนเสียได้ผู้นั้นไม่กลัวเลยไม่สะดุ้งเลย แม้ว่าโรคภัยไข้เจ็บมันจะบีบคั้นร่างกายนี้อย่างไรมันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายเพราะมองเห็นชัดด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วว่ามันไม่มีคนตายไม่มีเราตายไม่มีเขาตายมีแต่ธาตุสี่ขันห้ามันแตก สามัคคีกันมันมันไม่ปรองดองกันอยู่ด้ตันหาครอบงาย่ำยีอยู่ก็ฉะนั้นจึงจำเป็นต้องฝึกขนนั้นเองนะถ้าไม่ฝึกขนแล้วจิตนี่มันก็เศร้ามองขุ่นมัวอยู่อย่างนั้นเนี่ยเมื่อจิตเศร้าหมองขุนมัวแล้วก็มองไม่เห็นน้นทางออกจากทุกข์ได้ มีแต่ความสะดุ้งหวาดกลัวเป็นพื้นออกลัวอะไรกลัวทุกข์กลัวตายนี่แหละที่จิตมันกลัวอยู่นี่นะกลัวทุกข์ก็ไม่ต้องการอยากให้ร่างกายนี่มันเจ็บไข้ได้ป่วยสุดโทมไปพอรู้ว่ากายร่างกายอันนี้มันสุดโทมลง อิบัติลงก็เป็นทุกข์ใจแล้วเดือดร้อนแล้วกลัวกลัวตายเืีเอเรานี่เจ็บลงข่าวนี่เห็นจะต้องตายเสียแล้วจะต้องตายพลัดพากจากของรักของชอบใจต่างๆเสียแล้วพอนึกได้อย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็เสียใจเศร้าโศกไป อย่างนี้นะอน,นี้เรียกว่าจิตใจที่มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสแล้วมันจึงมีแต่ความกลัวความสะดุง้งว่าน,นี่ผู้ใดละกิเลสละความยึดความถือในขันหานี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเสียได้ผู้นั้นไม่กลัวเลยไม่สะดุ้งเลย แม้ว่าโรคภัยไข้เจ็บมันจะบีบคั้นร่างกายนี้อย่างไรมันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายเพราะมองเห็นชัดด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วว่ามันไม่มีคนตายไม่มีเราตายไม่มีเขาตายมีแต่ธาตุสี่ขันห้ามันแตก สามคัคคีกันมันมันไม่ปรองดองกันอยู่ได้เพราะมันหมดบุญหมดกรรมที่ได้ทำมาแต่ชาติก่อนเหตุฉะนั้นธาตุสี่ขันห้ามันจึงแตกสามคัคคีกันออกไปมันไม่ใช่มีเรามีเขาอะไรอยู่ในนั้นนี่เมื่อมาพิจารณาเห็นอยู่อย่างนี้นะมันก็ไม่สะดุ้งหวาดกรัวต่อความตาย เพราะมันมองดูแล้วว่าไม่มีคนตายไม่มีเราตายไม่มีเขาตายมีแต่สังขารมันเกิดขึ้นแล้วก็แปรปวนในท่ามกลางแตกดับในที่สุดเท่านั้นไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอยู่ในนั้นเลยที่ว่ามีสัตว์มีคนนั่นก็สมมุติเอาตังหา เมื่อละสมมุติอันนั้นเสร็จแล้วมองดูตามความเป็นจริงแล้วมันก็มีแต่สภาวะธาตุสภาวะธรรมเท่านั้นอาศัยกันอยู่เช่นสภาวะธาตุก็ได้แก่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมหรือธาตุหกเพิ่มอากาศธาตุวิญญาณธาตุเข้าไปด้วยก็เป็นหกก็มีเท่านี้แหละสภาวะธาตุทั้งหลายเนี่ยเมื่อลบสมมุติว่าสัตว์ว่าบุคคลออกไปแล้ว มันก็ยังเหลือแต่ธาตุดินน้ำไฟลมเท่านั้นเองมันไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลอยู่ในนั้นเลยอันนี้จะต้องย้อนเข้ามาถามตัวเองพิจารณาให้มันเห็นแจ้งในไตลรลักษณะญาณอย่างนี้มันก็จึงไม่หลงไม่เมาไปในสมมุติบัญญัติต่ตา,ตางๆนั้น <c oughs> อันสมมุติบัญญัตินี่ไม่มีสิ้นสุดเลย เพราะว่าสังขารทั้งหลายมันเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้นถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วมันไม่ดับเลยมันเป็นอยู่อย่างนั้นล่ําไปอย่างนี้นะอะมันก็ไม่ไม่น่าหวาดกลัวอะไรถ้าเป็นอย่างนั้นนะอันนี้มันไม่เป็นอย่างว่าที่นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างถึงได้รู้แจ้งแล้วว่ามันเป็นมาด้วยเหตุปัจจัย ทั้งคนทั้งสัตว์สิ่งเดรัจฉานทั้งต้นไม้ใบหญ้าหมูนี้นะมันมีเหตุปัจจัยนำให้เกิดทั้งนั้นเลยมันเป็นงั้นแต่มันต่างกันตรงที่ว่าคนเราเนี่ยก่อนตายนี่มันก็ได้ทำคุณงามความดีบ้างทำความชั่วบ้างตามแต่บุคคลผู้นั้นจะพึ่งคิดเห็นอย่างไร ในเรื่องดีเรื่องชั่ว <c oughs> เพราะฉะนั้นกรรมชั่วที่ผู้นั้นทำนะมันก็จึงติดสอยห้อยตามไปทุกแห่งทุกผลแล้วแบบนีนะ้เมื่อมันได้โอกาสเวลาใดมันก็ให้ผลเมื่อน,นั้น <c oughs> ถ้าหาว่าเมื่อกรรมดียังให้ผลไปอยู่กรรมชั่วที่ทำมานะั้นมันก็ยังให้ผลไม่ได้ <c oughs> เป็นอย่างนั้น <c oughs> มันต้องรอไปก่อนคนเรามาเข้าใจผิดตรงนี้แหละทําความชั่วมามากมายแล้วไม่เห็นมันให้ผลอะไรเลยเป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอยู่อย่างนั้นมันจะทุกทนทรมานลงไปกว่าเก่า,า,าก็ไม่ได้ไม่ใช่มันจะเจริญยิ่งขึ้นไปก็ไม่ใช่มันย่อมเป็นกลางอยู่อย่างนั้นทำของจริงนะ มันเป็นกลางอยู่ <c oughs> จิตนี่เมื่อมันเป็นกลางแล้วมันก็ไม่ยึดเอาทุกฝ่ายเลยฝ่ายดีฝ่ายชั่วมันก็ไม่ยึดเอาไว้แต่ฝ่ายดีนั่นนะ่ะกำหนดรู้ไว้เมื่อความดีมันเกิดขึ้นในใจนั่นแล้วมันจะได้ทำประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่น หรือว่าทำให้ตนเองนั้นเบาบางจากกิเลสตัณหาไปเมื่อทำบุญกุศลให้เกิดมีในใจของตนมากๆขึ้นไปแล้วนะ,ะบุญกุศลนี่แหละจะทำกิเลสบอปประทำให้เบาบางลงไม่ใช่ว่าเราสั่งสมบุญกุศลไว้ดูโก้โก้เฉยเฉยไม่ใช่อย่างนั้นนะ,ะเราสร้างบุญกุศลไว้ในจิตใจ ก็เพื่อเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้บาปอากุศลเกิดขึ้นได้ใจนี่มันจะอยู่ว่างๆไม่ได้เลยมันอยู่ว่างๆไม่ได้ถ้ามันไม่ไปติดพันกับบาปกรรมอย่างนี้นมันก็ไปติดพันกับบุญกุศลมันต้องเป็นอย่างนั้นบางคนตนไม่ได้คิดเองก็มีเพื่อนสนิทมิตรสหาย ผู้หวังดีต่อนั้นมาชักชวนมากระชิบเต่หูอว่าเรามา,มาไปฟังธรรมกันเถิดเราจะได้ลาบอันประเสริฐทั้งในโลกนี้โลกหน้าเมื่อหากว่าเราฟังธรรมเรารู้ธรรมเห็นธรรมแล้ว <c oughs> อย่างนี้แหละเมื่อมีผู้มาชักชวนอย่างนี้นี่มันก็สมควรแท้ สมควรที่จะดำเนินไปตามคนเรานี่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่างว่านั้นดังนั้นเราจึงได้อยู่กันเป็นหมู่เป็นพวกนั่นแหละพี่รู้สองน้องรู้หนึ่งมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ปรึกษาหารือกันช่วยกันคิดช่วยกันอ่านเมื่อมองเห็นช่องทางแก้ไขแล้วก็ลงมือแก้ไขกันไป ทำความดีไปนี่นะการที่แต่ละหมู่แต่คณนะมันจิตเจริญรุ่งเรืองได้ในโลกนี้เนี่ยมันอาศัยความพร้อมเพียงสามัคคีกันการทำความดีก็พร้อมเพียงกันทำการละความชั่วก็พร้อมเพียงกันละออ,อย่างนี้แหละ เดี๋ยวว่าให้มีคุณธรรมอันดีงามสม่ำเสมอกันไปอย่าให้มันยิ่งย่อนกว่าการเกินขอบเขตมันก็ช่วยไม่ได้แหละเช่นอย่างคนมีบาปมากมีบุญน้อยอย่างนี้นะแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังช่วยไม่ได้เลยให้คิดดูเมื่อพระอ,องค์พิจารณาเห็นใครเป็นผู้มีกิเลสหนาะปัญญาหยาบแล้วพระอ,องค์เสด็จไม่ไปโปรดเลย พราะว่าไปโปรดได้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอะเพราะคนพวกนั้นมีกิเลสหนาะปัญญายาบพูดอย่างไรให้ฟังมันก็ไม่ยอมฟังหรอกไม่พอใจที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติตามไม่มี <c oughs> <c oughs> นั่นแหละเพราะฉะนั้นนะ่ะทุกคนนะจึงมามองดูตนของตนนี่ก่อน <c oughs> เมื่อเห็นว่าเรานั้นยังบกพร่องอยู่ในทางธรรมทางวินัยอย่างใดในทางศีลในทางสมาธิในทางปัญญานี่ยังบกพร่องอยู่อย่างไรดูตรงไหนพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นให้มันมากขึ้นโดยลำดับไปอย่างนี้นะนั่นแหละจึงเรียกว่าผู้ผู้นั้นคิดพึ่งตนเอง เอาเอาพระธรรมนั้นเป็นที่พึ่งออคนไม่คิดถึงพระธรรมก็ชื่อว่าไม่คิดถึงตนนั่นเองเลยเออถ้าคิดถึงพระธรรมมันก็ต้องคิดถึงตนรู้ว่าพระธรรมอยู่ที่ไหนพระธรรมอยู่ที่ใจดวงเดียวนี้เองไม่ได้อยู่ที่อื่นถ้าใจดวงนี้ไม่มีอยู่ในร่างกายนี้แล้วพระธรรมก็มีไม่ได้ออไม่มี เพราะนั้นจึงว่าถ้อยถ้อยอาศัยกันนะถ้าไม่มีกายไม่มีจิตนี่ทำของจริงก็ไม่ปรากฏนั่นแหละใครเราจะไปเอาธรรมะมาชี้แจงแสดงสู่กันฟังไปทำไมในเมื่อไม่มีคนรู้ไม่มีคนเห็นตามอนั่นแหละคนมีบุญน้อยอ่ะ ไม่ค่อยจะชอบศีลชอบทมเท่าไหรนะ่นักคนมีบุญน้อยคนมีบุญมากนี่ชอบหลายชอบศีลชอบทมชอบการบุญการกุศลต่างๆงูนี่นะเลยสังเกตเห็นบุคคลบางคนแหละแหมถ้าเรื่องทำกิจกรรมเกี่ยวกับการบุญการกุศล,ลขยันหมั่นเพียรไปทางไหนก็ ลุกกัคร่องแค่วเดินไปกับคร่องแค่วนั่งอยู่กับคร่องแค่วดีไอคนใจบุญนี่นะคนชอบบุญนะเป็นอย่างนั้นกลงงานข้ามกับคนชอบบาปคนชอบบาปนี่ไม่ยอมฟังเสียงใครใครจะตักเตือนอย่างไรก็ไม่ยอมฟังเลยอย่างนี้แหละ <c oughs> เพราะว่าคนชอบบาปนี่มันทําให้กายวาจาใจนั้นแข็งกระด้างเพราะฉะนั้นจึงไม่ยอมทําตามใครอ่ะนี่แหละกิเลสนี่มันทําใจให้แข็งกระด้างกงงินข้ามกับธรรม,มะมันทําใจให้อ่อนโยนอ่อนน้อมออป็นอย่างนั้น <c oughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราเหล่าพุทธบริษัทควรพากันมีโยนิโสมนสิการเรืองเฟ้นธรรมอันเกิดขึ้นในจิตใจของตนให้ได้เพราะว่าใจของบุตรชนนี่บางทีมันก็คิดเป็นบุญกุศลไปบางทีก็คิดเป็นบาปไปก็มีอย่างนี้แต่มันไม่แน่นอนเลยดังนั้น พระศาสดาจึงได้ทรงแสดงแนวทางปฏิบัติไว้ให้พุทธริษัตรลงมือปฏิบัติจิตดวงนี้แหละให้เข้มแข็งให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมเบื่อหน่ายต่ออกุศลธรรมที่มันจะน,นำตนให้เป็นทุกข์ไปในทั้งในโลกนี้และโลกหน้าอย่างนี้นะนั่นแหละผู้ใดเบื่อ กิเลสบาปประทำแล้วผู้นั้นก็จะมาสนใจในธรรมอันเป็นกุศลแบบนี้ธรรมอันเป็นกุศลก็คือความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลงนี่นะทำสามอย่างนี่แหละทำที่เป็นกุศลนะควรพากันใส่ใจไว้ว่าในใจของเรามีไหมมีทรรมเหล่านี้หรือไม่ ความไม่โลภคือไม่อยากได้สมบัติของใครมาเป็นของตนเลยตนมีเท่าไหร่ก็จะบริโภคใช้สอยอยู่เท่านั้นแหละจะไม่ไปยื้อแย่งเอกสมบัติผืนมาเลี้ยงครอบครัวตัวเรือนของตนเลยอย่างนี้นี่มันก็สามารถถือสันตุถธธีตามมีตามได้ถือไปได้เลยคุณธรรมข้อนี้ะ สุดแล้วแต่ทนแสวงหามาได้ด้วยเต็มความสามารถแล้วได้สมบัติเข้าของมามา,มากหรือน้อยเท่าไรเราก็ยินดีบริโภคใช้สวยอยู่อย่างนั้นโดยเฉพาะถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้นะมันก็ยิ่งจำงหมายมากเลยคุณธรรมข้อนี้เนี่ยคือสันโดษนี่นะเพราะเป็นนักบวชนี่มีชีวิตเลื่องอยู่ด้วยผู้อื่นเป็นอยู่ ดังนั้นก็ต้องทำตนให้เขาเรียงง่ายในทศรธรรมสูตรนั่นนะที่ศาสตราสรงแนะน,นำพุทธบริษัททั้งหลายเนะี่ยอย่าไปทำตนให้เขาเรียงยากอ่อยางนี้แหละบางคนก็มาอยู่ป่าก็ไม่ได้เพราะมันอยู่ไกลหม้อข้าวหม้อกแกงของชาวบ้านจะไปเรียกอะไรจากชาวบ้านมาขบชั้นก็ไม่ได้ ก็เลยไม่สามารถหนีออกจากวัดที่มีหมู่บ้านห้อมร้อมอยู่ได้เลยเมื่อเป็นเช่นนี้ก็จะไม่สามารถที่จะกำจัดกิเลสป่าประทมออกจากจิตใจได้เพราะเหตุว่าจิตใจนี่มันต้องมีกำลังเข้มแข็งจึงค่อยได้ การที่ใจจะมีกำลังเข้ม,ขมแข็งก็เพราะฝึกเช่นหัดอดหัดทนต่อคำด่าว่าเสียดสีต่างๆนั้นนาไม่กโกรธไม่ให้มันกโกรธอย่างนี้นะหัดอดหัดตนต่อความอยากได้อะไรต่ออะไรในโลกนี้นี่ เราเป็นสมณะเพศอย่างนี้มันต้องถือสันุถีตามมีตามได้ญาติโยมถวายสิ่งใดมาเห็นว่าไม่ผิดทําไม่ผิดวินัยแล้วเราก็รับไปจะเป็นของมีราคามากมีราคาน้อยยังไงก็ทําความพอใจในทายทานอันนั้นนี่สําหรับพระภิกษุสามเณรเนีน่ยนันต้องเป็นอย่างนี้คงทําตนอย่างนี้ แม้ชาวบ้านก็เหมือนกันนะมันก็ต้องถือสันตุถีตามมีตามได้จนแสวงหาทําการทํางานเต็มความสามารถแล้วมันได้เงินได้ทองมาเท่านี้อย่างนี้นะเราก็ยินดีบริโภคใช้สอยอยู่เท่าที่มันมีได้ <c oughs> ถ้าไม่จาเป็นจริงๆแล้วไม่ไปกู้หนี้ยืมสินผู้อื่นมาเลย เพราะการเป็นนี่เป็นทุกข์ในโลกพระศาธธสดาทรงตรัสไว้นับว่าเป็นความจริงเลยไม่ผิดอ่ะ <c oughs> ผู้เป็นเจ้าหนี้เขาก็ได้โอกาสเขาไปทวงถามอ้าวตนผู้เป็นลูกหนี้ไม่มีจะให้เพราะเอาไปจ่ายหมดะแล้วเ,เงินก้อนนั้น,น่ะอย่างนี้นะก็เดือดร้อนกันทั้งสองฝ่ายเลยวันนี้นะเหตุนั้นแหละก็องค์จึงตรัสว่า อินาดานังดุขังโรเกค,ความเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลกดังนี้นี่ความเป็นหนี้บุญหนี้คุณก็ดีหนี้เงินหนี้ทองก็ดีเหมือนๆกันความเป็นหนี้เงินหนี้ทองนี่ดีไม่ดีก็ต้องได้ไปติดตารางเป็นอย่างนั้นความเป็นหนี้บุญหนี้คุณนี่ มันก็ทำให้วกเวียนอยู่ในโลกนี้ไม่ไม่รู้จะจบจากสิน้นเส้นอย่างว่าไปเกิดมาแล้วได้ไปเป็นคนใช้เขาเป็นคนใช้ในบ้านหลังใดหลังหนึ่งอย่างนี้นะเขาก็ให้อาหารและรางวันพอประทังประทังไปพอวันนั้นตนมีบุญวัดาสนาน้อยนี้ <c oughs> จึงได้ถูกให้คนอื่นเขาเอาไปขาย เอาเงินไปเลี้ยงชีพเขาเองตัวเองก็ตกเป็นทาสของเศรษฐีไปอย่างนี้นะอันนี้นาะฟาไม่สมควรอย่างยิ่งเลยบุคคลควรฝึกตนให้เข้มแข็งทำความดีอะไรให้มากมากเมื่อทำความดีให้มากแล้วความชั่วมันก็จะตามไม่ทันถ้าหากว่าทำความ ดีความชั่วเท่าๆกันแล้วไม่ไหวละการ,รชั่วนั้นมันติดสอยห้อยตามไปทุกแก่งทุกหนเลยทีเดียววันนี้มันเป็นงนั้นดังนั้นอย่าปรารถนาให้กรรมอันชั่วร้ายต่างๆมันติดสอยห้อยตามไปเราต้องประคับประคองตนไว้ให้สม่ำเสมอไปอันนี้แหละสำคัญมากขอ,อให้พากันเข้าใจ สำคัญยังไงอ่ะก็สำคัญที่บางคนทำความดีมามามากเต็มที่แล้วเกิดประมาทขึ้นมาความดีนั้นเสื่อมตอนเองก็พลอยเสื่อมจากศาสนาไปด้วยไม่เข้าวัดฟังธรรมำจำศีนอะไรเลยเสียใ,ใจหลายของมีค่าหายไปหมูเนี้่ย อันนี้ถ้าหากว่าบุคคลมาถือสันตุถีแล้วมันก็จะไม่เป็นอย่างนั้นเอาส่วนใดที่มันหายไปก็หายไปซะมันเป็นกรรมเป็นเวรของเราเองนี่แหละมีอะไรมามันก็ไม่กีรังยั่งยืนอยู่ได้นมนานอะไรเลยมีอันเป็นไปเลยอย่างนี้นะ <c oughs> นี่ความผิดหวังในโลกอันนี้นะ มันย่อมมีทุกคนเลยถ้าใครไม่ฝึก,กจิตใจเข้มแข็งแล้วมันก็ต้องเศร้าโศกเสียใจกับเรื่องที่มันผิดหวังนั้นล่ำไปทีเดียวนานเข้าก็เลยกลายเป็นโรคประสาทไปหรือเป็นโรคหัวใจอ่อนไปอมันคิดมากเรื่องมันนะอันนี้แหละเพราะฉะนั้นให้พากันคิดดูให้ดี เราทําคุณงามความดีอะไรต่ออะไรนี่ก็เพื่อให้ความดีเหล่านี้มันขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากกายวาจาใจนี่เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้วนะออให้ทานก็เพื่อกำจัดความโลภความตนีหวงแหนออกไปรักษาศีลก็เพื่อขจัดความโกรธความพยาบาทอันมีอยู่ในจิตใจนี่ออกไป เราภาวนาก็เพื่อที่จะขจัดความหลงความไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์เป็นต้นเหล่านี้นะนี่เมื่อไม่รู้อย่างนี้ท่านเรียกว่าคนหลงนั่นน่ะดังนั้นเมื่อภาวนาเข้าไปแล้วมันจะเห็นทางค้นทุกข์ไปได้ด้วยการภาวนา ก็ภาวนาลงไปแล้วมันก็ไมมองเห็นดวงขีดเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นในขันห้าี่ว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างี้นะ,ะก็นี่สิสาเหตุมูลเหตุแห่งทุกข์มันอยู่ตรงนี้นะเน,นี่ถ้ายังหลงสําคัญว่าขันห้าเป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนี้ตราบใดแนละ้วทุกข์ก็ย่อมติดสอยห้อยตามไปอยู่ตราบนั้นความเอิบ เกิดแก่เจ็บตายก็ต้องมีอยู่อย่างนั้นเป็นธรรมดาแต่บางคนก็ชอบซ้ำเป็นไรอะ่ะชอบเกิดแต่ไม่ชอบตายเมื่อรู้ว่าความตายจะมาถึงเข้าเอาแล้วสะดุ้งวาดกลัวไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะเป็นอย่างนี้พอ <c oughs> ถ้ามีคนญาติปิดสหายไปเยี่ยมเยียน ไปแสดงความเสียใจตกอ,อกตกใจว่าเอ้ยเราไม่นึกไม่ฝันว่เาเพื่อนจะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเสียใจแล้วร้องให้น้ำตาไหลมีใครไปทักทวงไม่ได้เลยคนไม่มีคุณธรรมอันดีงามอยู่ในใจมันย่อมเป็นเช่นนั้นก็เพราะฉะนั้นแหละในพึ่งพากันตั้งอยู่ในข้อวัดปฏิบัติเหล่านี้ ด้วยความไม่ประมาทก็จะเป็นไปเพื่อความหลุดความพ้นไปจากกิเลสบาปประธรรมนี้ทีละน้อยละน้อยไปเราไม่ต้องเอามากหรอกละวันละเล็กวันละน้อยไปนี่ละไม่ถอยไม่สร้างมันขึ้นมาอีกอย่างนี้มันต้องหมดลงได้วันหนึ่งให้ได้กิเลสบาปประธรรมนี่ดังแสดงมา ขอยุติลงเพียงเท่านี้